ตัวนี้เป็นตัวเบาสุดนะครับ ช่วงชักสั้นสุดแล้วก็ยางเบาเป็นยางไล่นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองลองความเอ่อความแรงให้ดูนะครับ มันไล่นะฮะ <laughs> มันก็จะไม่ค่อยแรง ครับจะยิงมะละกอด้วยกันใหม่ๆนะครับ โอเคนะครับ ไปดูว่ามันจะจะซอดหรือเปล่านะ จะทะลุ นี่ฮะลูกลูกเข้าตรงกลางนะครับ ไม่ทะลุ อยู่ข้างในครับ ก็คือทะลุไปด้านเดียว โอเค เดี๋ยวไปดูไปดูที่มันจะแรงมากกว่านี้หน่อย ตัวนี้ตัวนี้ช่วงชักเท่ากันนะครับ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนยาง เอ่อเปลี่ยนเป็นยางยางใหญ่แล้วเป็นยางหกมิลนะครับ เมื่อกี้สี่มิล เหยียบนะครับ โอเคนะฮะ จะลอง นิ่งๆอย่างนี้แล้วกัน โอ้โหไม่เหลือครับ ฟังเสียงลูกซอด ทะลุ อันนี้อันนี้ตัวลูกใหม่เข้าด้านนี้ นะ ทะลุนะครับ ผมใช้ลูกแปดมิลนะครับ เดี๋ยวจะลองเอ่อลองดูตัวอื่นๆลองดูลูกใหญ่มันจะจะยังทะลุไหมนะครับโอเคเดี๋ยวผมสต็อปไปแป๊บครับ โอเคนะครับ เปลี่ยนด้านนะครับ ส่วนลูกที่ผมผมขยับใช้ลูกใหญ่ขึ้น เอ่อเป็นลูกสิบมิล เมื่อกี้เป็นแปดมิลนะครับแปดมิลมันจะคมกว่าว่าลูกมันเล็กนะฮะ โอเคเอาสองมือแล้วยึดอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็ทะลุนะครับ เพราะว่าเห็นลูกลูกกระเด็นไปฝั่งด้านนู้น โอ้โห เดี๋ยวจะเอาด้านไหนดีนะครับ เอาด้านนี้ เอาด้านนี้แล้วกันครับ จะลองลูกแก้วดูว่ามันมันก็ยังจะแรงไหม ผมขอเวลาใส่ลูกแป๊บครับ ตัวนี้ผมผมเปลี่ยนมาใช้ลูกแก้วสิบสองมิลใหญ่ขึ้น แต่มันจะเบานะครับ เออเบาขึ้นไปไปดูกันว่ามันจะจะยังแรงไหม อันนี้เป็นตัวมินินะครับ ที่มัน ถือว่าเป็นปืนสามรุ่นก็คือเป็นตัวเบาสุดแล้วนะฮะ แต่แต่นี่ลูกโอเค อันนี้ด้านใหม่เลยนะครับที่เห็น นะครับ โอ้แล้วมันล้มอย่างนี้ จะรู้ไหมว่าด้านไหน ผมดูแล้วก็คือเป็นเป็นมุมนี้นะครับ ตัวใหม่ เข้านี่ ไม่ทะลุนะครับ ที่ลูกลูกอยู่ด้านในนี่อันนี้อันนี้เป็นตัวลูกแก้วครับ แล้วถ้าเกิดผมจะใช้ลูกแก้วนะครับ เอาด้านนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมขยับไม่ให้มันล้มแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเอาลูกแก้วแต่ว่าจะเป็นตัวช่วงชักยาวขึ้น มีตัวยาวไหม มีมีอยู่เพราะว่าทำตัวนี้มันตัวชักแปดสิบแล้วก็เอ่อมีสี่สิบสองนะครับ มีตัวขนาดกลางก็คือตัวนี้ตัวช่วงช่วงชักหกห้านะฮะแล้วก็ยังมีตัวยาวแล้วก็แรงสูงก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ช่วงชักมันทำอยู่เก้าสิบยางก็จะปรับเปลี่ยนไม่เหมือนกัน แล้วก็ยางยางพม่าก็ยังมีแรงขึ้นอีกโอ้ยางกลมเก้ามิลนะครับ อย่างเงี้ย โอเคครับไปไปดูความแรงกัน ตัวนี้เป็นตัวช่วงชักเก้าสิบโดยปกติมันทำที่แปดสิบนะครับแปดสิบก็ถือว่ายาวนะฮะยาวกว่ารุ่นที่ที่เรายิงกันเมื่อกี้นะครับแต่ลูกผมจะ drop ลงมาผมใช้ลูกลูกแก้วนะครับ เพราะฉะนั้นลูกแก้วนี่จะจะไล่ได้หรือเปล่า <laughs> ผมดูไม่น่าไล่ได้นะ เหยียบลงไปครับ โอ้ โอเคผมจะ มือผมจับเนี้ย ไม่รู้จะทะลุไหมครับอันนี้ก็คือลูก ใช้ลูกแก้วนะ <laughs> ไม่ไม่ได้เป็นลูกเหล็ก อันนี้เป็นลูกลูกเข้าไปเลยฮะตรงตรงนี้นะ ไม่รู้ทะลุไหมผมก็ไม่รู้ครับ ไม่ทะลุนะครับ ลูกยังอยู่ข้างใน ลูกแก้วไม่น่าจะมีแรงมาก เพราะฉะนั้นก็คือเป็นลูกเหล็กนะครับถ้าเกิดเราจะยิงจริงก็คือถ้าเกิดจะสายล่างจริงก็เอาเอาลูกเหล็กยิงเหรอ จะจะลองดูกันด้านนี้ไหม มันจะฉลับไหมโอเคเดี๋ยวผมจะยิงด้านนี้แล้วกันนะครับ หุนหวยหุนหวยแป๊บนึงครับ ผมใช้ลูกเหล็กเอ่อเป็นลูกที่ว่าล่านะครับเป็นลูกก็คือระยะ เป็นลูกลูกขนาดสิบมิล นะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะยิงมันจะเป็นยังไงบ้างมันจะแตกต่างกับเมื่อกี้ไหมนะฮะขอเล็งแป๊บนึงนะ โอ้โห ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง <laughs> อันนี้เนี่ยทะลุด้านนี้นะครับเอ่อด้านนี้ไม่ใช่ว่าทะลุมันจะไปด้านนี้ไหมโอ้โหคุณพี่ครับ เพราะฉะนั้นก็คือคลิปนี้ที่ผมทำให้ดูก็คือแตกต่างก็เรื่อง เรื่องลูกนะครับ ทะลุเลยครับเป็นเรื่องลูกแล้วก็เรื่องช่วงชักขอบคุณครับ